อย่างในนี้ มันต้องมีกฎมีระเบียบ
เออ ช่วงนี้ไข้เลือดออกเยอะ
ลงไป
ลง ยายเอ็นหัวขึ้นมาเออ สิบครั้ง สิบครั้ง
เออไป เร็ว ไป ไป เยี่ย เดี๋ยวอย่าอย่ามุกนั่น
ดันเอามาดันเอา พวกไปนู่นช้าจังเลย นู่นช้าจัง
เออไปเอากันอยู่นั่นทำไม
นับเดินลงเร็วเร็ว เร็ว
เคยเห็นหมาโดนรถทับไหม
เร็วเลยเร็วเลย ยกขึ้นเออยกขึ้นเออยกขึ้นนะหลังด้วย
ของกองร้อยอาสารักษาดินแดนจังหวัดเพชรบูรณ์ที่หนึ่ง
สิ่งที่สำคัญที่สุดหัวใจของการอยู่ด้วยกันที่นี่ ก็คือ ความสามัคคี
ที่นี่ไม่ใช่ที่คุมขัง แต่เป็นที่ที่ให้โอกาส
ที่ทำเอา โรงงานเอาของ มันก็เลยกลายเป็นโรงครับ
อย่างนี้ สนามฟุตบอล
นี่ที่ผสม
เรือเกินหรือเปล่า
กับคำว่าพิธีไหว้ครูนะครับ
สีเขียว
ขอให้ทุกท่าน ใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ในช่วงระยะเวลาอบรมเนี่ยอย่างมีความสุข
เศรษฐกิจพอเพียงมีมีเท่านี้จริงๆนะคะสามห่วงสองเงื่อนไขแต่ถามว่าลองถามกลับมาที่ตัวเราว่าเรามีสิ่งเหล่านี้ไหม
อย่ากินทิ้งขว้าง
ถามมาไหมเลยคนละใครช้อย เออนี่ก็ยากกัน
ที่สี่นะครับจะเป็นพวกสารชะล้างทำความสะอาดนะครับขจัดคราบคราบไอ้เขาเรียกว่าชะล้างไขมัน น้ำยานี่ล้างจาน
เกลือส่วนที่เหลือหนึ่งกิโลกิโล
นี่เป็นน้ำยา
ค่อยๆใส่ลงไปทีละแก้วที่ละลายน้ำไว้ แล้วค่อยๆใส่ลงไป
ลูกเกิดมาเนี่ยมันก็ได้คล้ายๆมันไม่เหมือนร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ไม่ใช่ว่าพ่อสูงร้อยเจ็ดสิบลูกมาต้องร้อยเครียด เมียด่า
ทอดยาวไปสู่ป่า เมื่อมองขึ้นไป จะเห็นลำแสงของดวงอาทิตย์
เป็นส่วนตัวไปเลยไอ้ที่เป็นขาวดำไปใส่สีหรือไม่ใส่สีแล้วแต่ครึ่งและเอาแดงใส่สักหนึ่งส่วนนิดเดียว
มันลดกระเป๋า
มันจะเป็นสีเหลืองอ่อนก่อนแล้วก็เอาแดงไปใส่ปุ๊บมันจะเป็นเนื้อโคน
ดีนะ
เสียงข้างมาก ใช่ไหม ขณะเดียวกันหลักการที่แท้จริงของประชาธิปไตยจะต้อง รับฟังเสียงข้างน้อยด้วย
มีบทบาทที่หนักมากสาหัสกันแต่ว่า แม่แท้ๆเนี่ยมีความเป็นแม่อย่าง
มาถึงสี่ สี่ชุดนะคือศาล คณะกรรมการฟื้นฟูคณะกรรมการป้องกันลงโทษ
กินสัตว์
ร้อยสิบสามเนาะ โอเค วันนี้จะพูดเรื่องของสุขภาพจิตวัยรุ่น
เป็นภาพ สี่เหลี่ยมแล้วก็
กาวสามเคกาวปะยางรถตั้งเรียงอยู่ แล้วตำรวจทำไมไม่ไปจับว่าเป็นยาเสพติด
เพราะกลีบขวาบนเพียงหนึ่งในสามของปอด นั่น
แล้วจะหายใจยังไง
ว่า
ผมเข้ามานะอ้าวมึงไปได้กูก็สิไปได้ใครเนี่ย มึงไปได้กูก็สิไปได้ใครเนี่ย โอ้ยผมคิดแล้วผมเอาแล้วผมขอโทษได้เด้อ
ถึงลูกแม่คนอื่นว่าว่าให้ลูกแม่เป็นคนไม่ดีแต่แม่ก็ให้อภัยลูกนะ ถึงลูกจะ
รวย รวย
เอาขึ้นไป
เอาไปเอาตามน้อยเอาเลยไป
การเคารพ หัน ชาติของเราชาติของเราเป็นไทยอยู่ได้เป็นไทยอยู่ได้
ฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม
พร้อมกับขอโทษเสียก่อนมิฉะนั้น จะทำการนั้นไม่สำเร็จ นะครับที่กองร้อยสายสาม ใจของท่าน นะครับ ที่